สวัสดีครับ เมื่อ Facebook นะครับประกาศนะครับที่จะพาเราไปที่โลกใหม่นะครับ นั่นก็คือ Metaverse นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการสร้างแล้วก็วิธีการเข้าใช้งานนะครับ Metaverse Spatial นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ ชื่อว่าแอปนะครับ app นะครับ dot นะครับ spatial นะครับ s นะครับ p a t i a l นะครับ แล้วก็ dot io นะครับ นี่คือชื่อเว็บนะครับ app.spatial.io นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter เลยครับ เรารอสักครู่นะครับ เมื่อเข้ามาที่ Spatial ครั้งแรกนะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บครับ จากนั้นนะครับเขาให้เรานะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับ จะใช้ด้วย Google นะครับหรือ Apple นะครับหรือ Microsoft ก็ได้นะครับ หรืออีเมลนะครับ ในที่นี้ผมจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ ก็ใช้บัญชี Google ของเรานะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลือกบัญชี Google ของเราครับ เมื่อเลือกบัญชีเสร็จเรียบร้อยรอสักครู่นะครับ เพื่อจะพาเราเข้ามาที่เว็บนี้แหละนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะนะครับติ๊กทั้ง 2 อันหรือไม่ อันแรกก็คือ I want to receive a new นะครับ and feature update from Spatial นะครับ ฉันต้องการที่จะรับข่าวสารนะครับอัปเดตต่างๆของ Spatial นะครับ อันที่ 2 ก็คือ I have read and agree นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กอยู่แล้วนะครับ ข้อกำหนดนะครับต่างๆนะครับ privacy ของเขานะครับ หรือจะติ๊กทั้งสองก็ได้ครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ครับ next ต่อไปนะครับ แล้วรอสักครู่ครับ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับ ที่เราจะเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งนั้นนะครับ เราจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ชื่อนะครับเป็นครูอภิวัฒน์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกนะครับที่ปุ่ม next นี้เลยครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เขาจะถามว่าต้องการที่จะใช้กล้องถ่ายรูปของคุณอนุญาตหรือไม่นะครับ ตรงนี้ผมก็คลิกอนุญาตนะครับ พอกดอนุญาตเสร็จนะครับตรงนี้มันก็จะเปิดกล้องขึ้นมานะครับ อันนี้ผมใช้เว็บแคมนะครับ มันก็จะเปิดกล้องขึ้นมานะครับ เพื่อนะครับเราจะไปสร้างอวตารของเรานะครับ เราจะใช้วิธีการถ่ายรูปนะครับจากกล้องครับ หรือเราจะใช้วิธีการอัปโหลดรูปภาพนะครับของเราเข้ามาเพื่อไปสร้างอวตารนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการอัปโหลด a photo นะครับ ก็คลิกครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกรูปภาพของเราครับ ในที่นี้ผมก็เตรียมภาพแล้วนะครับ ภาพนี้นะครับครึ่งตัวนะครับ ก็กด Open ครับภาพก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ Look Good นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนภาพใหม่ก็กดปุ่มนี้นะครับ ไปเปลี่ยนภาพใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าพอใจแล้วก็คลิกปุ่มนี้เลยนะครับ Look Good นะครับ ก็คลิกเลยครับ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เขาให้เราเลือกว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกเพศของเราให้ถูกต้อง ผมก็เลือกเพศชายครับ คลิกครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ 3D Avatar Generating นะครับ มันก็จะทำการเอาใบหน้าจากรูปของเรานะครับ ไปสร้างเป็นอวตารของเรา 3D นะครับ ตอนนี้กำลัง detect ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเป็นหน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ถ้าต้องการนะครับไม่เหมือนนะหรือต้องการทำใหม่ก็คลิกข้างล่างนี้แหละนะครับ ก็ไปสร้างใหม่ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นจะมีให้เราเปลี่ยนนะครับ สีเสื้อได้ตรงนี้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนสีอะไรนะครับ เปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวนะครับ สีเทานะครับ ก็สีก็ยังไม่เยอะนะครับ สีส้มนะครับสีเขียวครับสีดำสีเข้มก็แล้วแต่ก็เลือกเอานะครับ ต้องการได้เสื้อสีอะไรนะครับ อันนี้ในส่วนของสีเสื้อนะครับ จากนั้นผิว skin tone นะครับก็สังเกตว่านะครับแขนของเราเนี่ยนะครับอยู่ในโทนไหนนะครับ ก็เอาเมาส์ชี้แล้วก็นะครับมาคลิกตรงนี้เลื่อนดูนะครับเนี่ยแขนก็จะสว่างขึ้นมืดลงอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเปลี่ยนสีเสื้อนะครับหรือปรับ skin tone สีของเราพอใจแล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับดูดีแล้วนะครับ look good นะครับเป็นตัวเราแล้วก็คลิกเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับรอสักครู่นะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้ Space นะครับ Space ก็คือห้องนะครับหรือโลกอีกใบหนึ่งนี้แหละนะครับที่เราจะเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับเราจะเข้าไปอยู่ในห้องไหนนะครับ Explore ตรงนี้ก็คือห้องที่เขาสร้างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะนะครับเข้าไปในห้องต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการนะครับเข้าไปสำรวจดูนะครับว่าแต่ละห้องนะครับเขาทำอะไรมีอะไรที่เขาสร้างไว้อยู่ในนั้นนะครับหรือนะครับเราจะมาสร้าง space ของเราเองนะครับถ้าเราต้องการสร้าง space ของเราเองนะครับเราก็นะครับคลิกมาที่ Space นะครับแล้วก็กด New นะครับพอเราคลิกที่ New นะครับมันก็จะมีนะครับคล้ายๆแม่แบบไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีกี่ห้องนะครับที่เราสามารถจะใช้งานได้ตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองเลือกสักห้องก็แล้วกันนะครับ ผมจะลองเลือกห้องนี้ก็แล้วกันนะครับ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เขาถามว่าเวลาที่คุณเข้าไปในห้องนี้นะครับ คุณจะใช้ไมค์ไหมคุณจะใช้เปิดวิดีโอไหมนะครับ ผมก็อนุญาตนะครับให้ใช้นะครับ เพราะว่าเวลาที่หลาย ๆ คนหรือว่าทุกคนนะครับเข้ามารวมกันนะครับ เราก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับส่งเสียงอะไรหากันได้นั่นเองนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับเนี่ยครับมันก็จะเปิดกล้องขึ้นมานะครับ ตรงนี้ของผมก็จะกระตุกนิดนึงนะครับความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็มีผลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะจอยเข้ามานะครับในห้องที่กำลังสร้างนี้นะครับ คลิก Join Now ครับ พอคลิก Join Now เสร็จตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า Welcome to Spatial นะครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ Spatial นะครับ คุณจะนะครับดูนะครับทัวร์นะครับเขาจะบอกไปแนะนำ เรื่องต่างๆนะครับ คุณจะดูไหม next ไปเรื่อยๆนะครับ หรือคุณจะข้ามไปเลยก็คือ skip นะครับ ก็คือยังไม่เรียนรู้ตอนนี้แหละก็ข้ามไปเลยจะใช้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ skip เลยก็ได้นะครับ จากนั้นจะเห็นตัวเรานะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือตัวเราแล้วนะครับ ณตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้มันใช้งานยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ในห้องนี้ครับตอนนี้เหมือนเราเป็นอวตารของเรานะครับ เราเข้ามาด้วยอวตารของเราครับ แล้วเข้ามาในห้องนี้นะครับ วิธีการเคลื่อนที่ของเรานะครับ ก็คล้ายๆกับเราเล่นเกมครับนะดูในปุ่มแป้นพิมพ์ที่ในแป้นพิมพ์ของเรานะครับ ถ้าเรากดไปที่ปุ่มตัว D นะครับ แปลว่าเราจะเคลื่อนที่มาทางขวานะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยตอนนี้ผมกดตัว D อยู่นะครับตัว D นะครับ ถ้าผมกดตัว A นะครับ ผมก็เคลื่อนมาทางซ้าย นะครับ เลื่อนมาทางซ้ายเหมือนเราเดินมาทางซ้ายมือครับ นะครับ แต่ถ้ากดตัว S นะครับ ก็เหมือนเราถอยออกมานะครับ เดินถอยหลังออกมาแบบนี้นะครับ จับตำแหน่งเดิมที่เราอยู่นะครับ ถ้ากดปุ่ม W ก็คือเราเดินไปข้างหน้านะครับ เดินเข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ใช้ทิศทาง 4 ปุ่มนะครับ เหมือนเล่นเกมเลยนะครับ A S D W นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะนะครับใช้คีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้พูดถึงคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ถ้าเราจะนะครับมองไปทางขวาครับแพนไปทางขวาก็ใช้ตัว E นะครับ ตัว E ครับเนี่ยตัว E ก็จะหมุนไปทางขวานะครับ เมื่อเราหันหน้าไปทางขวาเพื่อจะสำรวจดูทางขวานะครับ ถ้าเรากดปุ่มตัว Q นะครับ ก็คือมาทางซ้ายนะครับ เหมือนเราหันหน้า มาทางซ้ายดูทิศทางมาทางซ้ายแบบนี้ นะครับ อันนี้ในการใช้แป้นพิมพ์นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับ จะใช้ครับปุ่มแป้นพิมพ์อะไรได้อีกนะครับ ถ้ากดไปที่เลข1นะครับเลข1คือเลข1ที่อยู่ใต้ปุ่ม F1 นะครับอยู่ใต้ปุ่ม F1 F2 คือ 1 2 3 4 นะครับ มันจะมีการทำท่าทางต่างๆของอวตารนะครับ เช่นถ้ากดเลข1ครับเนี่ยจะเป็นการยกมือขวาขึ้นแบบนี้ครับ นี่คือเลข1ครับ ถ้ากดเลข2ครับนะเลข2เหมือน bye bye นะครับนี่คือเลข2ครับ นะถ้ากดปุ่มเลข3ครับ ยกนิ้วโป้งให้2นิ้วเลยนะครับ ถ้ากดเลข4นะครับ ถ้ากดเลข5นะเหมือนจะเต้นละนะครับ <laughs> โยกแล้วนะครับนี่เลข5นะครับ กดเลข6เวฟนะครับเล่นคลื่นเลยนะครับ กดเลข7นะครับ เป็นท่าเต้นแล้วนะครับ อันนี้คือการใช้ปุ่มแป้นพิมพ์นะครับ1ถึง7นะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะปรบมือได้อีกนะครับ กดตัว C นะครับตัว C นะครับที่แป้นพิมพ์นะครับ กดตัว C นะครับ ดังแล้วนะครับ รู้สึกอินเทอร์เน็ตค้างนิดนึงสะดุดนิดนึงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมกดตัว C กดตัว C แล้วล้างเขาก็ปรบมือหลายครั้งนะครับ ตัว C ก็คือ clap นะครับก็คือ ปรบมือนั่นเองนะครับ หรือเราจะควบคุมด้วยเมาส์ก็ได้นะครับ ถ้าเราหมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับหมุนเข้าหาตัวเองนะครับ ก็เป็นการเหมือนเราซูมออกไปแบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับหมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับเลื่อนไปข้างหน้านะครับ มันกับ zoom in เข้ามาแบบนี้นะครับ หรือถ้าเรากดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วนะครับเลื่อนมือไปทางขวานะครับ ก็เหมือนเรากำลังจะหันหน้าไปทางขวาแบบนี้นะครับ หรือนะครับหมุนมาทางซ้ายนะครับ อันนี้ผมกำลังกดเมาส์แช่ไว้นะครับกำลังกดเมาส์แช่ไว้แล้วเลื่อนเมาส์ไปแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ดึงขึ้นนะครับ เลื่อนมือขึ้นด้านบนนะครับ เหมือนเรามองขึ้นด้านบนนะครับนี้เหมือนมุมที่เรามองจากที่สูงลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการปรับวิวนะครับ ปรับมุมมองของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ สามารถที่จะ ควบคุมด้วยเมาส์ก็ได้หรือนะครับแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ ทีนี้สมมติว่าผมอยากมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ก็คือใช้วิธีการคลิกก็ได้นะครับ คลิกเมาส์นะครับคลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเลื่อนไปณตำแหน่งนั้นเห็นไหมผมมานั่งผมคลิกแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ หรือผมจะมาคลิกตรงนี้ครับ นะครับ อันนี้อินเทอร์เน็ตผมอาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ มันไม่ ถ้าใครเน็ตเร็วนะครับ มันจะเห็นเป็น smooth smooth เลยนะครับ เนี่ยผมจะให้มาตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งก็เคลื่อนมาเลยนะครับ ผมจะให้มาตรงนี้ผมคลิกหนึ่งครั้งครับ เนี่ยปุ๊บสังเกตมันจะมีเหมือนกับวงกลมสีขาวๆนะครับ ตอนที่เราคลิกมันจะเคลื่อนมาณตำแหน่งนั้นเลยนะครับ ผมจะให้มาตำแหน่งนี้ก็คลิก ครับเนี่ยเหมือนกัน การให้เลื่อนตำแหน่งโดยใช้เมาส์นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกปั๊บมันก็มาเลย คลิกมัดก็เลื่อนมาตรงนี้อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเลื่อนไปตรงไหนก็คลิกเมาส์ครับเลื่อนไปได้เลยนะครับ รอบทิศทางนะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับหมุนดูบรรยากาศนะครับ หรือจะหมุนดูรอบห้องเลยก็ได้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้ดูบรรยากาศรอบห้องนะครับ แล้วก็จะเห็นหมดเลย แบบนี้นะครับ นี่คือตัวอวตารของเรามันจะเป็นเห็นแค่ครึ่งตัวนะครับ มันจะไม่เห็นเต็มตัวนะครับ อันนี้ zoom in เข้ามานะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของการควบคุมภายในห้องการเคลื่อนที่ต่างๆ ทีนี้ สังเกตด้านล่างครับ มันจะมีปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยวงกลมเนี่ยนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวแรกก็คือ sticky note นะครับ ก็คือการฝากโน้ตไว้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ผมเคยทดลองพิมพ์ภาษาไทยแล้วมันไม่ทำงานนะครับ ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะพิมพ์ครับ hello อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม enter ครับ พอกดปุ่ม enter นะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นตัว sticky note ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ กดมาเลยก็ได้กดเมาส์แช่ไว้พอมันเป็นลูกศรสี่ทิศที่เมาส์เรานะครับ เหมือนกับเรากำลังเอามือนะครับเลื่อนนะครับว่าเราจะเอาไปแปะไว้ตรงไหนตัวโน้ตตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ และถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับที่โน้ตมันจะมีตัว control ขึ้นมาแบบนี้ครับเหมือน property มันนะครับ ตำแหน่งนะครับเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้ใช้คำสั่งนะครับในการปรับตำแหน่งนะครับ x y นะครับ x y สูงต่ำนะครับไว้ตรงไหนก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ z ก็คือความลึกนะครับ เอาไว้ตรงไหนนะครับ rotation ก็คือหมุน scale ก็คือนะครับทำให้เป็นแผ่นใหญ่ ๆ ก็ได้ นะครับ อันนี้คือส่วนของ sticky note นะครับ เมื่อพอใจแล้วเราก็ done นะครับ นอกจากนั้นก็นะครับล็อกนะครับก็คือล็อกไว้ไม่ให้เคลื่อนไปไหนไม่ได้อีกนี้ก็ได้นะครับ หรือทำเสร็จนะครับทดลองดูเฉยๆอยากลบทิ้งก็คลิกตรงนี้ delete ทิ้งนั่นเองนะครับ พอใจแล้วก็คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งครับ ก็จะมีเครื่องมือตามมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่2นะครับ add portal นะครับ add portal ก็คือเหมือนกับเราจะวาร์ปไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ถ้าเราคลิกปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ รอสักครู่ครับ เราจะนะครับย้ายไปห้องไหนนะครับ เราก็มาที่ explore นะครับ ถ้าเราไม่มี space ที่สร้างไว้อีกนะครับ เราก็มาเลือกนะครับ ถ้าเราเลือก ห้องนี้นะครับ เราก็จะวาร์ปไปอีกห้องหนึ่งได้นั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของ Choose Portal นะครับ จากนั้นอันที่3นะครับ search นะครับการค้นหานะครับ หรือการพิมพ์ URL ลงไปนะครับ แล้วก็ลองคลิกดูนะครับ ว่าคุณต้องการจะ search หาอะไร นะครับอ่ะผมขอทดสอบดูซิ นะครับ มันมีไหมนะครับ อันนี้ไม่ได้ test มาก่อนนะครับ ก็จะลองดูนะครับ ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเห็นอะไรไหมนะครับ พอกดปุ่ม search เสร็จแล้วผมจะกด enter ดูครับ นะครับ มันจะมีไหม มาแล้วนะครับ เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับสร้างขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะดึงมาตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ แล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็จะสเกลดูนะครับ นะครับ มีคลิปที่ผมสอนด้วยนะครับ <laughs> นะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ผมสอนนะครับ Scratch นะครับ เนี่ยก็จะเห็นข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมได้เหมือนsticky note เลยนะครับ ว่าเราจะย่อขยาย rotate เอาไว้ตรงไหนตรงไหนนะครับ เอาไว้ลึกเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะกดเมาส์แช่ไว้นะครับ เนี่ยปรับเคลื่อนย้ายตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลอยอยู่บนอากาศอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ done นะครับ อันนี้คือในส่วนของการ search นะครับ คลิกที่บ้านหนึ่งครั้งครับ ต่อไปบวกนะครับแอป เพิ่ม Save Content นะครับการบันทึกเนื้อหาครับก็ลองคลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการว่าเราจะนะครับอยากได้อะไรเข้ามาใช้นะครับในห้องของเราบ้างนะครับ มีเค้กสมมติว่าวันนี้วันเกิดนะครับเราจะมามอบเค้กให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลอง add ดูนะครับลอง add เค้กเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มันสร้างครับตัวเค้กขึ้นมาก่อนได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับส่วนผมจะเอาไว้ตรงโต๊ะนี้แหละนะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับคลิกนะครับแล้วก็คลิกก่อนนะครับแล้วก็สเกลลงนะครับ ย่อไซส์มันลงเนาะคลิกนะครับเอาลงมาตรงนี้ครับเนี่ย ทุกครั้งที่เราปรับขยับเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนกับมือเราเนี่ยกำลังจัดการกับสิ่งนี้อยู่ นะครับ ซึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ done นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้แว่น VR นะครับจะเสมือนจริงมากนะครับแต่ทีนี้เราใช้คอมพิวเตอร์นะครับมันก็จะมีกระตุกนิดนึงนะครับนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรียบร้อยคลิกที่ว่างนะครับ เพิ่มแล้วนะครับต่อไปก็จะมีอัปโหลด Image นะครับหรือวิดีโอเข้ามาดูก็ได้นะครับมาดูพร้อมกันในห้องนี้นะครับหรือ 3D Model นะครับหรืออัปโหลดไฟล์ PDF นะครับหรือไฟล์พวก Microsoft Office นะครับ Word PowerPoint อะไรพวกนี้ก็สามารถนะครับเอาเข้ามานะครับนำเข้ามาในห้องได้นะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่านะครับ เอาไฟล์อะไรดีนะครับเดี๋ยวหาก่อน เอาไฟล์ง่ายๆก่อนนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาเอาขอรูปนี้แต่ง่ายๆก่อนนะครับส่วนเป็นรูปภาพกันแล้วกัน นะครับแล้วก็นำเข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับกำลังสร้างให้นะครับ พอสร้างเสร็จนะครับก็ได้รูปมาแล้วนะครับอ่านบางนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเราก็เลือกจะวางไว้ตรงไหนนะครับส่วนผมวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะปรับแต่งอะไรก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็นะครับสเกลไหมสเกลนะครับ done นะครับถ้าเป็นภาพติดผนังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะจัดการนะครับในห้องนี้ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับและเราสามารถที่จะนะครับแชร์นะครับ แชร์ตรงนี้นะครับ share screen นะครับถ้า share screen เนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์2จอนะครับแล้วเราจะเห็นอีกสกรีนหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาแชร์ในห้องนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้จอเดียวนะครับก็ยังไม่สาธิตให้ดูกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะเชิญนะครับคนอื่นอย่างเช่นนักเรียนนะครับเข้ามาในห้องเราได้ยังไงนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ครับแชร์นะครับ คลิกไปที่แชร์นะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับเลือกลิงก์ครับ ตรงนี้มันจะเป็น invite by email นะครับอันนี้เป็นการเชิญด้วยลิงก์เลยนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ Copy link อย่างเงี้ยนะครับ และเราก็เอาลิงก์นี้แหละนะครับ ไปวางนะครับในเฟซในไลน์ให้นักเรียนคลิก นะครับ พอนักเรียนคลิกแล้วนักเรียนก็จะเข้ามาในห้องนะครับ ก็จะมาอยู่ในห้องแบบนี้ก็จะเป็นอวตารเหมือนกันกับเรา นะเราก็สามารถที่จะพูดคุยมีเสียง นะครับ มีเสียงมี ปฏิกิริยาอะไรต่างๆ ยกไม้ยกมือต่างๆนะครับ คุยกันได้เลยตามสบายเลยนะครับเนี่ยมีเสียงคุยกันท่าทางเต้นใส่กันก็ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ พอใจก็ปรบมือ นะพอใจก็ปรบมืออย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ะอันสุดท้ายก็คือตรงนี้ขวามือนะครับ3จุดนะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งค่าต่างๆครับ Change environment นะครับ เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะครับ ออกจากเสียง export content ส่งออก content save template นี้ไว้นะครับ หรือ clear space นะครับ หรือ delete space ก็ได้นะครับ หรือจะไปที่ control ก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เราสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ครับในการที่จะใช้งาน Metaverse นะครับ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ในอนาคตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนะครับ พานักเรียนเข้ามาได้นะครับ ห้องหนึ่งเขาให้ตอนนี้แบบฟรีนะครับเขาให้แค่ 32 คนนะครับ ไม่เกิน 32 คนจะเต็มนะครับสำหรับแบบฟรีนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจและก็ศึกษาเรื่อง Metaverse อยู่ตอนนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ